พี่ถ่ายได้เลยเนาะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงกูตกใจหมด
ระวังระวังระวังเฮ้ย เฮ้ย ระวังระวัง พี่หลบ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
หนักแล้ว เหลือแขนเดียวมึง
ดูแลอย่างดี
พี่เก่งโอ้
มาแล้วโอ้ thank you thank you thank you ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
complimentary จากร้านครับวันนี้ที่เรามากิน
หม่อมถนัดเด้าครับผม
เฮ้ย
ถนัดแดกฮะ
โวยวายอะไรโวยวายจะโวยวายทำไมฮะ
ตื่นเต้นไงพี่
อ๋อเหรอฮะ
ของมันดีไงพี่
โวยวายไปถึงข้างนอกเลยนะครับ
หมูหันโคตรชอบเลยพี่
นะฮะ
แดกตรงไหนแดก
หันซ้ายหรือหันขวา
เดี๋ยวอะไรฮะ
หันซ้ายหรือหันขวา
หันเข้าทางปากเลยครับผมอร่อยมาก
เมื่อกี้คำแรกมึงพูดว่าอะไร
เดี๋ยวอย่างเหี้ยเลย ของร้านอื่นพี่ ร้านพี่ดีอยู่แล้วโถพี่
เมื่อ
หมูหัน
กี้น้องเสิร์ฟมึงไม่ได้พูดคำนี้ด้วย
อ๋อ
น้องหมูหันน้องว่าเขาว่าไง
ครับ หยอกพี่หยอกหยอกหยอก
ฮะ
คือมุกตลกพี่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าหางที่ผมเคี้ยวดูพี่ หางหมาป่ะพี่
โบ
มันยั่วนิดนึงมันยั่วนิดนึง
หมูนะ อ๋อ ครับพี่อร่อยฮะอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้มึงเอาพี่เขาเละไปหมดเลย
เดี๋ยวนะจองห้องนี่ห้องใหญ่ขนาดนี้มาแค่นี้นะฮะ
เดี๋ยวจะมากันอีกครับผม
คือนัดไว้เยอะครับแต่ไม่รู้มากันกี่คน
อ๋อ อ๋อ